เป็นยังไงคะ ไหนขอดูหน่อย นี่ของใหม่มาของใหม่มาอีกแล้วใช่ไหมดีไซน์ อันนี้มันมีรอยฉีกอยู่ด้านล่างนะ มันคืออาหลิวขนมเส้นบุกปรุงรสหม่าล่า สีแดงเป็นรสเผ็ด เผ็ดไหมคะดีไซน์ ไม่เผ็ดเท่าไหร่ใช่ไหม แต่ดีไซน์บอกว่าชอบอีกแบบหนึ่งมากกว่าที่เป็นหมึกกรุบใช่ไหมกังฟูขอดูหน่อย ของกังฟูเป็นสีเขียวนะทุกคน สีเขียวรสนี่รสเผ็ดเปรี้ยว อร่อยไหม
อร่อยมาก
กังฟูกินหมดอะกังฟูชิมอันนี้สิ ชิมสีแดง พี่
ฮะกินหมดแล้วเหรอ
<laughs> พี่กังฟูชอบ ชิมสีแดง อันนี้รสเผ็ด ที่จริงเขามีสีส้มอีกนะ สีส้มเป็นรสดั้งเดิมน่าจะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ แต่ว่ามันหมดนะคะ ทุกคน เราได้มาแค่สองสี มันเป็นยังไง
ไม่เผ็ดเลยครับ หวานมากครับ
<laughs> น้ำตาจะไหล <laughs> กินหมดซองมีหวังไหลแน่ กินอีกไหม กินเลย กินได้หมดเลยเนาะไม่กิน เอาไปกินเลย
ท้าทายความเผ็ดครับ
<laughs> โอเคไป่ะ อือหือ อือหือ อือหือทาทาคอนเฟตอือหือ อือหือ น้ำไม่มีนะกังฟู <laughs> อือหือ อร่อยไหม กังฟูชอบเผ็ด โอ้โห พี่กังฟูกินสามคำหมดซอง ยังไม่มีปฏิกิริยาใดๆ อ้าวหมดแล้วเหรอ สองคำหมดซอง ไม่มีปฏิกิริยาอะไร โอ้ทุกคนเขาชอบเผ็ดมาก ดูตาเขา ดูตาเขา ดูตา เราจะดูตา ดูดูดูตา เราจะดูตา น้ำตามันมาหรือเปล่า <laughs>